Maamamm Vlog Maamamm Vlog เรากำลังจะไปสมุทรสักสมุทรไม่สาครก็สงครามนะคะ นี่ก็ว่าแต่งหน้าสวยอยู่นะวันนี้ แต่แม่บอกหน้าเทา จบเลย
Glitter หายไปหมดแล้วแบบทางเนี้ยทางเนี้ยก็ทางเนี้ยทางเนี้ยหายไปหมดเลยไม่น่านอนเลย
มาหาของกินก่อนค่ะ แต่ก็จะเดินทาง เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมไม่รู้นะ
ไปให้ถึงที่จิต
ตอนนี้ถึงศาล พันท้ายนรสิงห์นะคะ
งานอีกตัวสุดท้าย
เด็กสองคนไม่ลงเฟิร์สกับ
นะครับ ธูปเทียนก็อยู่ด้านหน้านะ
เพ เดี๋ยวเราก็เดินไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไหว้พระไหว้อะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูจุดชมปลาโลมาเฟียสอะ
เชิญได้เลยนะครับธูปเทียนอยู่ด้านหน้า ใครจะร่วมทำบุญสร้างผนังหลังคาพัดป่าได้นะครับ
อ่ะหนูยืนกับไก่อ่ะ
อะไรนะ เอ๊กเอ๊กอะไร
นี่ นี่นี่เหมียวยืนละเหมียวยืนละ
สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีร่วมกันนะครับ
ไก่จ๋า อ่านหน้าทางพี่แหม่มค่ะ
ถ่ายรูปแป๊บ
เรามาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีร่วมกันื้นะครับ
เฟียส เย
ทำบุญกันได้นะ
เดี๋ยวยิ้มนะ เออเฟียสทำอะไรอ่ะ
เรามาไหว้พ่อพระนายราศีเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับจะขออะไรก็ขอได้นะแต่ ที่มันขอในสิ่งที่มันไม่ผิดกับกฎ
สิ่งนี้คือนวัตกรรม
ไม่หนูปักให้มันเลยนะ
เออปักเลย เนี่ย
ก็หม้อข้างล่างนี่ก็แล้วใครจะเอาแผ่นทองที่ไป
นวัตกรรม
ฮะ
ติดตรงไหนข้างบนก็
นวัตกรรม เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วผมเปียก
วาง
จบเลยรองเท้าถุงเท้าฉัน โอโน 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 โอโน
แล้วนะครับ
สภาพ
ใครจะมาเป็นเล่มที่เจ็ดก็
มันเปียก ยังไม่อยากใส่เลย
เดินตรงมาตรงนี้ได้เลยเนาะ ทำบุญหนึ่งร้อยบาทก็รับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย twerk อะไรอ่ะ
สาธุสาธุนะครับ ขอบารมีองค์พระบรรทัดเราถึงวรจงประสิทธิ์ที่มือ
อะ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งใดก็ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
อะไร เอ้ยมันบอกว่าเหมียวมาแล้วซื้อของเล่นว่างี้ใช่ไหม
สาธุสาธุเอาเล่มที่เจ็ดครับ
ร้านนู้นก็มี
อันนี้มี
ใครจะเป็นเจ้าภาพ
อย่างนี้ก็มีด้วย เออนี่เต็มเลย
ในพานนี่เหลืออยู่เจ็ดเล่มนะครับ ทั้งที่ผมถืออยู่ด้วย
เสร็จน้องเฟียสแล้วทีนี้
นะครับ ทำบุญ
อะไรอ่ะ
หนึ่งร้อยบาทรับพายมงคลเรียกทรัพย์เป็นหนึ่งเล่ม
เสียหนูจะบอก
นะครับอ่าเรียนเชิญนะครับ
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เออเดี๋ยวตอนนี้แม่บอกให้ถ่ายตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวทำภารกิจก่อน ทำภารกิจให้พ่อแม่ก่อน
แม่มารับเลยจ้ะ สาธุสาธุ พ่อพนายสิงก็ เปิดให้บริการนะครับเขียนชื่อเลยครับจดชื่อเป็นมงคลนะตรงนี้ครับนะ สาธุนะครับ
อ๋อตรงนี้
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นสถานที่รำลึกถึงพันท้ายนรสิงห์
หลักประหารนะคะ โอ้ที่นี่ที่นี่มีไกด์นี่ด้วยนะมัคคุเทศก์
วีรบุรุษแห่งความซื่อสัตย์ ศาลแห่งนี้มีเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยไร่
นักเรียนอะ
มีจุดท่องเที่ยวที่สำคัญหลายจุด
เด็กน้อย
นักท่องเที่ยวเห็นหลักประหารของจริง ที่ใช้ประหารนักโทษในสมัยโบราณ และด้านหลังนักท่องเที่ยวจะ และด้านหลังนักท่องเที่ยวจะได้พบกับสัตว์เลี้ยงตา หากใครได้ลอดใต้
อะไรนะ เปียะ อยู่น้ำไหนลองกล้องดิ วันนี้เฟียสไปทำอะไร
มามาสวดมนต์ที่วัด
เจอมาที่วัดเฟียสเจออะไรบ้างเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยอะไร
ไก่
ไก่มีไก่แล้วมีอะไรอีก
ไม่รู้
ไม่รู้
ไปโม ไปมา
ไปโม อ่ะไปเดี๋ยวไปหาซื้อน้ำก่อนนะ ตรงนี้เป็นตลาดน้องเฟียสอยู่น้ำเนาะเดี๋ยวน้องเฟียสจะไปดูน้ำอุ้ยของกินเต็มเลย เขาร้องเพลง ไป
อยู่ตรงนี้
ตลาด ให้พ่อกับเฟียสไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเดินดูโอ้ยทำไมหน้าไอโฟนถ่ายแล้วหน้ามันเทาจัง ขนมแล้ว ไปถูกใจน้องเฟียส เอาเอามาทำไมอ่ะเอาขนมดิ ขนมอ่ะเฮ้ยอมยิ้มไม่ลงไม่ลง นี่ เดี๋ยวพี่ไปเดินดูกันนะเฟียสอยู่กับแม่นก ตุ้มตุ้มต่อมต่อม จะหักไหม แฉะแล้วเหรออุ้ยอะไร อุ้ย เดินไปเดินมากลัวนี่อยู่เนี่ยกลัวหักแล้วเนี่ย ยิ่งอ้วนๆอยู่ใช่ไหมเฟียส เฟียสกินอะไรอ่ะ
หนูไม่ได้
หนูได้แยะ
เย็น
ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ
มันเย็นเย็นเย็น
เย็นเย็น
ใครกินชามยี่สิบ
ข้าว อันนี้ฝากเคกับเฟิร์สชา ชาไปแบบชงมาแล้ว ร้อนมาก จริงปะ เฮ้ยแวะ
อะไร
ซื้อให้ไปให้พ่อแล้วเหรอไหนเด็กที่ไหนกินไอติมเนี่ย ละลายหมดเลย อืม เราประมาณ เฮ้ย ตอนนี้ใช้โอ้ยคุณเฟียทำอะไรอ่ะ ไปเฮ้ยกินอะไรอ่ะ
พ่อเรียกเองตอนที่สารพันท้ายไปเอาทูบมาแล้วค่ะพาไปเขย่าเสียมซีได้หนึ่งห้า
เฮ้ย อะไรนะ
อืม หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
จะให้มาถ่ายรูปให้อะถือไว้ไม่เห็นมา
แต่กว่าจะลงคลิปน่าน่าจะออกไปแล้วนะไม่รู้ว่าจะออกเลขอะไร ไม่เอาอ่ะร้อนไม่เอานะ
ที่ บูชาองค์พ่อพระเนี่ย
ไม่ต้องเขย่า
ได้เป็นเจ้าภาพ แล้วก็ทำบุญกัน
ให้เฟียสอยู่
เขย่าก็เขย่าเฟียสหยิบมาเลยเลขอะไร
สร้างผนังหลังคากันศาสตร์นะครับ อ่า
อันนี้น่า
อ่า
อันนี้น่า
ครับ
เลขอะไร
แต่ตู้ได้เลยเนาะอ่า
สองห้าน่าใช่
นะ
โอเค
รู้จ้ากับรู้จ้า
ขอบคุณเป็นจ้าหนึ่งร้อยบาทก็
จ้า
รับไปหนึ่งเล่มนะครับ
ว้ายขึ้นรถกันเถอะร้อนไปที่อื่นไปดูรถ
หนึ่งห้าสองห้า
นี้ถึง สะพานแดง
พ่อไปไหน
ไม่รู้ไปซื้อลอตเตอรี่ให้แม่นกขึ้นมาทำไมเวลานี้ก่อน ร้อน ร้อนมาก
เนี่ยของใคร
ทำไมทำไมเวลานี้นะเฟียส
ของใครกินหมดแล้วเนี่ยเอาไปทิ้ง
อุ้ยเหนียงอ่ะทำไมวันนี้อ้วนจัง
อุ้ยช่วยด้วย
ไม่ช่วย
ทำไมอ่ะ
อ่า
หมดแล้วเหลือแล้วมาเอามาสามร้อยมาเนี่ย
เออ ไม่มีแบงค์ปีก
ติดไว้ก่อน แม่ตั้งไอ้นี่เลยสมุทรสาครดิ แล้วมา
สรุปไม่ไม่แวะแล้วสะพานแดง ร้อนเห็นสภาพอากาศ
เออไม่ไปเดินเหรอ
ไปที่อื่น
ร้อนมากเลยพี่
โอ้โหเดินยังไงดูสภาพตายแน่แน่
นี่นะตั้งกลางร่มไง
ว่ามีอะไรให้ดูนะสะพานแดง
เยอะมาก ไม่รู้ไม่รู้จะได้ถ่ายไหมเพราะเดี๋ยวมันจะติดคนเยอะนะคะ ปลาอะไรนะเฟียส
ปลาเบน
ช่วยฉันดิ
ปลากระเบน
นี่ไงหูทักมาจอยมาจอยเอง
พี่เด็ดอยู่ข้างๆ ปลาวัวนะคะปลาวัวปลาวัว อะไรนะแล้วมันมีแค่นี้ไงมันเข้าฟรีไง หมดแล้วอ่ะเฟียส อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไส้อั่ว ไอ้ตรงกลางสิ นู่นปูยักษ์ปูยักษ์ปูยักษ์
นมนมอะไรคะเปรี้ยวตามสี่แยกชอบขายนมเปรี้ยว
อุ้ย อยู่อะไรศูนย์อะไรอนุรักษ์พันธุ์แมวไทยอะไรสักอย่างไม่รู้เข้าทางไหนต่อไม่รู้หาทางก่อน เจอแมวส้มแล้วหนึ่งตัว แมวส้มเฟิร์สแมวส้มเฟิร์สแมวส้ม
เอารองเท้าอะไรรองเท้าอะไร
ตอนนี้เข้ามาเจอโซนที่ให้เล่นกับแมวได้อุ้ยแมวมองหน้า
เนี่ยขี้อ้อนมากเลยอะ
ดูน้องดูน้องอยากอยากมีบ้านอยู่ปะอุ้ยดูฉันว่าจะ ฮัลโหล ฮัลโหลโอ๊ยใครจับตัว ไอ้พี่
แม่ตัวนี้ขี้อ้อนมากเลยอยู่ข้างหลังพี่แหม่มนะระวังด้วยนะ
อ้า อ้า มองตัวข้างนอกอย่าเลยตัวเนี้ย
ระวังเตะแมวพี่แหม่ม
น้องจับได้เปล่าอ่ะ
หมูสอง
นี่ น้อง น้อง น้องไม่ตื่นเลยเหรอน้อง น้อง ดูน้องดิน้องหน้าไหม อ่า จะเอ๋ เฮ้ยตาเหลือกตาเหลือก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยชอบจังเลยแมวสีเนี่ย ตอนนี้อยู่ดอนหอยหลอดถึงตั้งนานแล้วซื้อของหลายอย่างแล้วแต่ลืมถ่าย นะ อันนี้สาหร่ายพวงองุ่นที่เหลืออยู่ที่ป้าแล้วก็แม่พ่อ แม่กับพ่อน้องเฟียสไปไหนแล้วไม่รู้นะคะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้
โชว์เลยโชว์ดินะ
<laughs>
ซ้อมไว้เดี๋ยวเผื่อมีเพย์วอล์กอีก
โห แค่นี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
โอเคค่ะ ก็ไม่ก็คงไม่ค่อยถ่ายอะไรเพราะขี้เกียจไปหาของกินแหละมา เออตอนนี้ถึงที่นั่งแล้ว มีเด็กวุ่นวายวอแวมาก
ซื้อหรือเช่า
นี่ก็
อันนี้คือของกินของเรานะคะ
อะไรสักอย่าง
ว้า
ไม่ต้องกลัวเลย ส้มตำก็มีอ่ะ
ตกใจปะ
เห็นตำใส่ถาดไว้อยู่อะ
ตกใจปะ ตกใจไหนเพียงกินอะไร
ตำใส่พวงวางไว้
อะไรอะ
ทวีบักเก็ต
อะไรนะ
ทวีบักเก็ต
คาบิลาเกตมั่วแล้วไม่ใช่คาบิบาร่ามั่ว เดี๋ยวก็กินกันนะคะ
เออ
หวานฉ่ำ เว้ย
มาไหนไม่รู้เออจะ
ไอ้งานกินทีไหมล่ะ
แก
มาเปล่าแป๊บนึงนะ ไปไหนกันเอ้า มันหยุดอีกแล้ว
เอ้ย น่าเกลียด
ทำอะไร ไปไปดูตรงนู้นแล้ว
ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลย
เฮ้ย เฟียส เขากองมาพี่แหม่มอุ้ม มา โอ้ยนักเลงจริงนักเลงจริง กลับบ้านยังเฟียส กลับบ้านยังเฟียส
ไปไหนกลับบ้านเหรอ
ไว้
กลับบ้านเหรอ
ไม่ไม่กลับมาอยู่คนเดียวนะบ๊ายบาย
โอ้นี่มันจะห้าโมงแล้วเด็ก
เออเร็ว
จะกินไหม
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
อยาก
ทำการเปลี่ยนทรงผมแล้วเรียบร้อยมาจากหัวฟูมากค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายอะไรเพิ่มไหมก็บ๊ายบาย เฮเฟียส ไอเฟียส
เดี๋ยว
ไอเด็กอ้วน บาย ไปค่ะกลับบ้าน
เดินมองแม่ไป
วันนี้ได้แล้วอ๋ออ๋ออีกแล้ว
อะไรอ่ะ
กับไอ้ข้อมืออันเนี้ย บายเด้อบาย
น่ารักจัง
เออเออน่ารักจังเลยเหรอ ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เครื่องมือได้
อ๋อข้อมือข้อมือได้ตัวอะไร
นี่เขาเรียกตัวอะไรน่ะ
ไม่รู้
อันนา
อ๋อ
เอ็นนา
เดี๋ยวข้อมือหล่นเดี๋ยวไม่ต้องไปคล้องให้มันหรอก
เอ็นนาไม่ใช่แอนนา
อันนายา เออ แวะซื้อน้ำ ซื้อน้ำ เนี่ยได้เป็นชาเย็น ชาเย็น กำลังเดินไปรถตลาดก็เริ่มเก็บแล้วนะคะ เย้ ชาเย็นชาเย็น ชาติรักชาเย็นแพ็กเกจ กิบเก๋ยูเลกา อากาศดี พอครึ่งบ่ายมาแดดไม่ร้อนแล้ว แต่ตอนเช้าร้อนมากใช่ไหมคะ
ไปเห็นตัวหนึ่งนะคะคล้ายๆคล้ายๆเป็นวิธีเลยมันตากิ้งเหมือนกันมันเป็นรูปแต่ว่าตาเป็นถ้าเกิดตากิ้งใช่ไหมมันจะเป็นรูปหัวใจแล้วโคตรแบบว่าเพื่อนหนูซื้อมาใช่ไหมแล้วมันแบบโอ้ my god amazing มากเลยมันแบบสวยมากเลย
ไม่ได้พูด
อยู่ร้านตรงนั้นอ่ะร้านแถวนู้นเลยค่ะ
พูด พูดคือไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับที่เที่ยวเลยสักนิดนึง แต่ขอให้ได้พูดนี่ ชาเย็นแต่ยังไม่ได้กิน
อันนี้คืออะไรช่วยบอกที
แต่วันนี้อ้วนมาก อะไรอ่ะ
มันคือตัวอะไร
ฉันก็ไม่รู้
ทุเรียน
ไปแล้วขึ้นรถดีกว่า
ปากปะ
กลับบ้านกันเถอะ
ปาก
จะได้ถ่ายอะไรเพิ่มไหมไม่รู้เบ้
แกมันคืออะไรอ่ะ
นี่น่าถ่าย